สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม เออเกมที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือเกม นี่นะคะเป็นเกม Fishing Woods นะคะ เป็นเกมตกปลาค่ะ เข้าไปดูกันเลยกำลังเข้าไปดูนะคะ รอมันก่อน รอเขาก่อนนะคะ นี่ค่ะ มาแล้ว Play Store นี่ก็สิเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะมาเล่นกันเลยนะ กรุณาแตะหน้าจอเราก่อนนะ แล้วก็คือนะคะ กดไปที่ Fishing Tour นะคะ นี่กดไปเลย กดที่ Fishing Tour แล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้เรากดตามลูกศรที่เขาบอกเลย เราจะกดลงนะ นี่แบบนี้ แล้วเราก็เลือกให้มันตรงกับไอ้สีเขียวนะ ถ้าไม่ตรงมันก็จะเป็นโบนัสปลาห้าโบนัสปลาใหญ่ห้านะ ที่ได้แล้วเราก็กดเบ็ดซ้าย เราอยากให้มันเต็ม เราอยากให้มันดักหมดด้วยนะ เพราะว่าถ้ามันเต็มปุ๊บเบ็ดจะหลุด แล้วถ้ามันหมดนี้ปุ๊บเบ็ดก็จะหลุดเหมือนกัน แล้วก็เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันพอดีนะ เดี๋ยวมันก็จะได้เราไปจับ ว้าว ว้าวได้ปลาโอแท็บนะคะ แต่ปลาโอแท็บ เราจะขายนะคะ เพราะว่าเราเพิ่มไม่ได้แล้ว เพราะว่ามัน เต็ม ขายจะปลอม เราก็มาจับกันต่อเลยนะคะปลาโอแท็บโอแท็บโอแท็บเมื่อกี้เราได้ยินเสียงเลย จะโบนัสปลาใหญ่ห้าบวกห้านะ ถ้าบวกสิบก็จะใหญ่ เกมนี้ก็สนุกอยู่นะคะ แต่ไม่สนุกมากมาย ปลาหลายจุดด้วยนะคะ เป็นปลาโอแท็บหลายจุดนะ หรือไม่ก็ปลาจาก ออสเตรเลีย จะดูปลาตัวนี้เสร็จแล้วก็เลิกแล้วนะ ว้าวได้แล้วปลาแมคเคเรีย ออสเตรเลียไร้จุดนะคะ เพิ่มไม่ได้ต้องขาย ได้แล้วพิเศษควายนะคะ ขายค่ะ ได้แต่งเยอะมากนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย